อ่า กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ boootv หายไปนาน วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านี่ Batting Glove เป็นของเซ็ต อ่าก็ เกรดพรีเมียมหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับระดับโปรเลยนะ แต่เป็นเกรดพรีเมียม ราคา หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท หน้าร้าน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท เห็นไหม อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณภาพเนี่ยมันดีไหม ส่วนผมซื้อไซส์ L มา ยี่สิบห้า เซน ผมชอบแบบพอดีพอดีเลยเวลากำไม้ มันจะไม่เหลือตรงฝ่ามือเยอะแล้วมันจะไม่รู้สึกรำคาญ ผมก็เลยซื้อ ยี่สิบห้า เซน พอดีเป๊ะ เอาต่อไปนี่ เรามาดูวัสดุกัน ว่า ชิ้นงานอ่ะดีไหมนี่ดูฝ่ามือก่อนดูฝ่ามือเขาเป็น มีเจาะรูด้วยเห็นไหม ระบายความร้อน ระบายเหงื่อ ระบายความร้อน มันมัน น่าจะทะลุนะ คิดว่า ขอส่องแป๊บนึง อ่า มันทะลุมันทะลุ มันเจาะทะลุ แต่ก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีปัญหาใช้ เอ้ย ปัญหาเกี่ยวกับการใช้ในระยะยาวไหม เพราะว่ามันเป็นรูเนาะ มันก็เหมือนขาด ไม่แน่ใจว่ามันจะทำให้ขาดง่าย กว่าเดิมไหม แต่ที่ดูเนี่ย หนังดี หนังดี บางดี เหนียว หนึบ วัสดุดูพรีเมียมมากๆ อ่า งานดีเลยแหละ นี้เรามาลองใส่ แน่นหน่อยตรงนี้ เพราะว่าผมสั่งพอดีมือมันก็จะแน่นตรงข้อมือนิดนึง แต่ว่า อ่า ใส่แล้ว พอดีเป๊ะ เป๊ะ เป๊ะ พอดีทุกนิ้ว นี่ พอดีทุกนิ้ว ง่ามนิ้ว พอดี เป๊ะ เรียกว่าพอดีเลย เกิดมาคู่กันแท้ๆ เสียตังค์ ก็ ฟีลลิ่งเบื้องต้น ข้างขวาเนี่ย ใส่ข้างขวานะ รอยตะเข็บข้างในเนี่ย รอยตะเข็บตามนิ้วนี่ รอยตะเข็บ รอยตะเข็บตามนิ้วปื๊ดพวกเนี้ย ไม่มีสัมผัสส่วนเกินอ่ะ หมายถึงว่าใส่แล้วไม่รู้สึกรำคาญว่าตะเข็บมันโดนนิ้ว เพราะตะเข็บบางทีถ้าเราต้องการใช้ความรู้สึกในการกริปไม้มากๆอ่ะ เวลาตะเข็บมันโดนนิ้วอ่ะ มันจะรู้สึกรำคาญ มันจะทำให้ตังหงิดตังหงิดใจได้ลึกๆนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ดูข้างนึง ใส่ยากนิดนึง มันพอดี จึ๊บ อืม อ่า เหมือนกัน สองข้างเหมือนกัน พอดีทุกนิ้ว อ่า สบาย ก็ไม่มีตะเข็บส่วนเกินด้านในเก็บงานได้ดีรุ่นนี้ใช้ได้ ราคาสูงหน่อยแต่ก็ใช้ได้ ส่วนความทนเนี่ย ก็ต้องลองใช้ดู เราไม่แน่ใจว่าทนมากขนาดไหน แต่ว่าถ้าใช้ก็พยายามดูแลรักษานิดนึง ไม่ใช่แบบใช้เปียกก็ไม่ตากอะไรเงี้ย มันก็ไปไวเงือบ นี่แล้วตรงนี้เป็นตะข่าย นี่เห็นไหมตะข่าย ตะข่าย ตะข่าย บางมาก ระบายอากาศ ด้วยความบางก็อาจจะแลกมาด้วยความเสี่ยงที่จะขาดง่ายเหมือนกัน แต่ก็อาจจะไม่ง่ายหรอก เพราะว่าก็เกรดพรีเมียมแล้ว ตะเข็บรอยเย็บรอยอะไรก็ดูดีอยู่ พยายามดูแล อย่าไปแบบใส่แบบ เวลาใส่เนี่ยอย่าไปดึงตรงนี้ ให้ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปข้างใน ให้ถึงเนื้อ batting นี่เห็นไหม ให้ถึงเนื้อ batting แล้วดึง มันจะขาดยากขึ้น เหมือนกันข้างบนก็เหมือนกัน ถ้าดึงตรงนี้เห็นไหม นี่มันเป็นยางเนี่ย มันเป็นยาง ถ้าเราดึงเนี่ยมันก็จะยืดง่าย ถ้าเราล้วงเข้าไปลึกๆก็ดึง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  อืม ส่วนเวลาถอด ให้ดึงจากนิ้วขึ้นมาก่อน ดึงจากนิ้วขึ้นมาทีละนิดทีละนิดเนี่ย ดึงขึ้นมา ดึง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  พอมันหลุดเราก็ดึงออกมา อืม นี่ ดึงดึงดึง ดึงตามนิ้วออกมา ปึ๊บ แล้วเก็บ อ่า ครับ วิธี ส่วนวิธียืดอายุการใช้งาน ถุงมือหนังเนี่ย ส่วนใหญ่ปัญหาที่ใช้ไปกันคืออะไร พอโดนเหงื่อ ตากลม ตากแดด แข็งใช่ไหม มันแข็งซักก็ไม่ได้ เพราะมันเป็นหนังใช่ไหม อ่า ทำยังไง ถ้าอยากทำความสะอาด ให้เอาผ้าชุบน้ำหมาดๆเนี่ย เช็ด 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 เหมือนเช็ดโกฟเลย เช็ด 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 จนฝุ่นมันออกหมดแหละ คราบดำมันอาจจะไม่ออกถ้าเป็นสีอื่น แล้วก็ตากให้แห้ง ถ้ามันแข็ง พอเราทำความสะอาดแล้วมันแข็งใช่ไหม หลังจากมันแข็งเนี่ย เราใช้ strong oil ก็ได้ oil ทาโกฟเนี่ย หรือว่าวาสลีน ครีม ครีมทาตัวก็ได้ ที่มัน ครีมทาตัวที่มันซึมอ่ะ ที่มันไม่ใช่แบบทาแล้วมันเหนียวเหนียว เยิ้มเยิ้มผิวหนังใช่ไหม ทาบางๆ ปื๊ด ทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันก็จะกลับมานิ่ม มันก็จะใช้ได้เหมือนเดิมเลย แต่ทีนี้ถ้ารู้สึกว่าพอไปใช้จริงเนี่ย แล้วมันยังลื่น มันไม่เหนียวเหมือนเดิมใช่ไหม ทำให้มันชื้นนิดนึง เอาน้ำเนี่ย น้ำเปล่าก็ได้ แบบไอนงไอน้ำเนี่ย ป้ายๆมันหน่อย หนังมันจะเริ่มชื้นแล้วมันจะเหนียว มันจะกลับมากริปได้เหมือนเดิม มันก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งในการยืดอายุการใช้งาน แล้วก็ทำให้มันเหนียว อ่า อ่า ทีนี้ เดี๋ยวมาลองให้ดูว่ามันเหนียวจริงไหม จับกับกริปแบบที่เป็นยาง กับไม้ baseball ที่ไม่มีกริปอะ ที่มันเป็นไม้ๆเลยอะ มันจะช่วยได้เยอะไหม นี่เห็นไหมจับล้วงเข้าไปลึกๆแล้วก็ดึง จะได้ขาดยาก อ่าดูไม้ softball ก่อนนะนี่ นี่กิฟใหม่ๆเหมือนกัน เหนียวมากได้ยินเสียงไหม เหนียวมาก กิฟ แบบไม่ขยับเลยเหนียวไม่ต้องใช้กาวช่วยเลยใหม่ๆเนี่ยใช้ได้ดีเหนียว อืม ออกไม้มั่นใจเลยล่ะ สั่งเป็นมาเนี่ยเรียกสั่งเป็นมา ตกลูกแตกหมดเลยแบบนี้กิฟแบบนี้ เป็นไม้ไม้ โอ้ อืมใช้ได้ เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวเลยแหละอันใหม่ๆนี่อาจจะยังไม่ต้องใช้กาวช่วยแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งอาจจะต้องมีพวก กาวเหมือนกาวแฮนด์บอลสเปรย์อะไรเงี้ยไม้ไม้มันลื่นมาก ก็อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนิดหนึ่งแต่ว่าใหม่ๆเนี่ยดี อืมแล้วก็แนะนำ batting ที่จะใช้แข่งอ่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ซ้อมด้วยนะ ถ้าซ้อมเยอะ เพราะว่าซ้อมเนี่ยเหงื่อมันออกเยอะ ด้วยแล้วก็ มันใช้งานหนักมันก็จะพังไว เปื่อยไว ก็เลยไม่แนะนำหา batting ถูกๆใส่ซ้อมก็ได้ batting ยี่สิบบาทร้าน ก่อสร้างที่มันข้างในมันเป็นยางอ่ะใช้ได้ดีเลยพอดีมือใช้ดีเคยลองใช้อยู่ ใช้ซ้อมอันนั้นแบบนั้นน่ะดีแล้วพอช่วงใกล้แข่งก็ค่อยเอาแบบพวกดีๆเงี้ยมาใช้ให้มันคุ้นชินกับมือ มันก็จะอยู่ได้นานขึ้น ก็อ๋อลืม ซื้อมาจากร้านไหน เออร้านดังพูดถึงใครก็รู้จัก ใช่ร้านนั้นคือ eBay เข้าเว็บ eBay ซื้อ บ้าอ่ะหยอกใช่ร้านพี่เป่าเป่าสเปซเข้าไปดูได้ บอกได้ว่ามาจาก boootv คุณก็จะได้ คำตอบว่าเออแล้วไง แค่นั้นแหละไม่มีส่วนลดเข้าไปดูได้ เป่าสเปซ ขอบคุณครับ